ในความเงียบนิ่งของเขา ในใจเขาเวลานี้ยังมีคุณไหม ในใจของเขายัง รักคุณไหมคนคนนี้ ในความนิ่งในความเงียบของเขา เรามาดูพลังงานใจเขาว่าในใจเขายังมีคุณไหมในใจเขายังรักคุณบ้างไหม เป็นคลิปแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวม ในใจของเขายังรักคุณบ้างไหม จากคนที่มีแต่ความนิ่งมีแต่ความเย็นชา ใจเขายังมีคุณไหม5 ใบนะ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาคิดถึงคุณมากคนคนนี้เวลานี้ คนคนนี้คิดถึงคุณมากมายคนนี้คนทางไกลในความนิ่งเงียบของเขาในใจเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในความนิ่งของเขาแต่ใจเขาคิดถึงคุณมากมายที่ผ่านมาคนคนนี้ของคนมีความ ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความคิดที่ อยากทบทวนบางสิ่งบางอย่างกับคุณ อยากทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ8 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม ต้องมีการทบทวนเรื่องราวต่างๆนาที่ผ่านมาเขามีความคิดมากมายเรื่องราวกับคุณที่ผ่านมาจากความนิ่งเงียบต่อกันคนคนนี้ของคุณชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The World คนนี้คนทางไกลจริงๆคนคนนี้เป็นคนทางไกลของคุณนะ The World ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษา เวลานี้คนของคุณคนนี้มีความคิดวนไปวนมาชาวธาตุดินประสบกันก่อน Two of Pentacles เขามีความคิดที่วนไปวนมามากๆคนคนนี้เวลานี้ The Empress The High Priestess คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าคุณคนที่อยู่ได้ตัวเอง The High Priestess คุณสวย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเรามาขยายไพ่นะ จากความนิ่งเงียบของเขาจากความเฉยชาของเขาเวลานี้เขารู้สึกยังไงเขามาดูพลังงานขยายไพ่กันต่อนะ เขาอยากจะมาดูแลคุณนะคนคนนี้อยากจะมา support การเงินคุณคนทางไกลคนนี้เขาอยากจะมาดูแลคุณเขาอยากจะมา support คุณ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาของคุณสองคนต้องกลับได้เจอกันอย่างแน่นอนคุณสองคนไม่มีวันที่ต้องจากกันคุณสองคนมีวันที่ต้องมาเจอกันอีกอย่างแน่นอน เขาคิดถึงคุณมากมายเขาคิดถึงคุณนะคนทางไกลคนนี้ เขาอยากจะมาดูแลคุณเขาอยากจะมา support คุณ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาของคุณสองคนต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางเขาจะเดินทางมาคุณจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคนคนนี้เขายังรู้สึกเดียวคุณมากๆนะ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาของคุณสองคนต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน